ฝันของเราใกล้เป็นจริงนะครับ หลังที่เราพยายามหาควายมาเป็นเวลาประมาณเกือบปี ในที่สุดนี่ครับพี่จี๊ดเพิ่งจะส่งสารมาบอกว่ามีควายอยู่หกตัว ซึ่งตัวเมียสามตัวท้องมีลูกหมดเลย
กำลังท้องมีท้อง
คุณ กำลังกำลังท้องกำลังจะคลอดนะครับ
ใกล้ออกใช่ครับ
แล้วก็เจ้าของเนี่ยเป็นคุณตาคุณยายอายุวัยแปดสิบกว่า
แปดสิบกว่าเลี้ยงไม่ไหว
เลี้ยงไม่ไหวก็จะ ขายเข้าสู่โรงเชือดพี่จี๊ดก็เลยมาซื้อเก็บเอาไว้ก่อน
ซื้อเก็บไว้แล้วคราวนี้เราก็ไม่มีสถานที่เสี่ยตูนก็เลยช่วยซื้อมา
อ่า
เลี้ยงไว้ที่นี่ครับ
นี่เสียตัวก็คือเจ้าของฟาร์มเนี่ยนะครับแต่ว่าฟาร์มเองก็น้ำจะท่วมใช่ไหมครับที่นี่ดูดน้ำออกเนี่ยท่วมเสริมท่วมหมดแล้วเนี่ยก็เลยไม่รู้จะเอาควายไปไว้ไหนพอดีวันก่อนพี่ไปเจอพี่จี๊ดพี่จี๊ดก็เลยบอกว่าผมอยากได้เหรอเอาไหมเราก็เลยจะขออนุญาตซื้อเอาไปเลี้ยงที่ไร่จิตภักดีเลยนะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยพี่อยากจะพัฒนาสายพันธุ์ควายให้ใหญ่ที่สุดในประเทศเพื่อเป็นเจ้าของฉายาดีเจภูมิเจ้าของที่ใหญ่สุดในประเทศไทย
ควายครับควายควายด้วย
มันเป็นภาษาอีสานมันเป็นภาษาอีสาน
อ๋อ
พี่จิ๊ดแนะนำหน่อยว่าว่ามันหกตัวเนี่ยคือใครเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรยังไงลูกใครยังไง
ก็พ่อพันธุ์ก็เป็นพี่ยักษ์นู้นเลยครับพี่ยักษ์เผือกตัวนู้นควายเผือกตัวนู้นตัวเดียว
อืมที่เหลือก็เป็นมหามาเหสี
มเหสี
เมียเขาหมดเลย
ครับสามแม่ครับแล้วก็มีลูกควายสองตัว
แล้วก็มีลูกเผือกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเพราะว่าพี่ที่บอกตัวนั้นคือสวยมาก
สวยมากเพราะว่าผิวหนังเขาไม่จะไม่มีกะเผือกบางตัวมันจะมีกะกะจุดดำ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 ที่เป็นควายที่ค่อนข้างจะสวยครับสีสวย
อืม เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปขุนนะครับตอนนี้ควายเผือกเบอร์หนึ่งของประเทศไทยราคาเจ็ดสิบล้านเดี๋ยวพี่จะตีราคาที่ สามพัน ล้านก็ขายน้ำของเขาหลอดละ แปดแสน บาท ไม่ต้องกลัวนะโอ้โหตาเขากลัวเรามากเลย
กลัวกลัวพี่ตัวนี้กลัว
เขากลัวแบบจะไปลงเลยไม่ต้องกลัวนะโอ้น้ำตาไหลเลยมารวยเดี๋ยวเลี้ยงดี
เลี้ยงกันดี
ไม่ต้องห่วงเลี้ยงดีนะมารวยไม่ต้องกลัวนะดูแววตาเขาสิดูวัน
ลงขึ้นรถเนี่ยรู้แล้ว
รู้เลยไปลงเหรอไม่ต้องกลัวนะแต่ทุกคนไปบ้านที่ดีนะโอ้ดีไม่ต้องกลัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเหมือนแบบกลัว
กลัว เขากลัว
เขาคน
เขาไม่กล้าออกมาเลยอ่ะโอ้นี่เขาได้บ้านที่
เขากลัว
happy นะเขาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่พี่
ใหญ่จัดเลยอะ
นี่
หกเจ็ดร้อยโลสบายสบาย
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่โอเคเลยนะ
ใช่ครับพี่
ถ้ามันไม่มีกามันจะสวยมาก
เสร็จแล้ว สามร้อยล้าน
สามร้อยล้าน
เดี๋ยวไปทำเลเซอร์
สงสารมากเลยเห็นตะกี้เขาส่งมาปุ๊บคนก็คอมเมนต์กันเยอะแยะว่าเนี่ยขายว่าจะเอาไปเชือดด้วยความสงสาร
ทุกคนคืออยากซื้อเพื่อนเหรอ
ใช่เขาก็อยากเอาไปเชือดทำเพื่อจะทำเนื้อ
อืม
เราก็สงสาร ขอเลยซื้อเลยเห็นปุ๊บก็เอาแมคโครที่บ้านมีเครื่องจักรใช่ไหมครับก็รีบทำล้าวทำอะไรให้มันอยู่เลยไม่กลัวมันไม่ขาย
อืม ได้บุญนะ
มากมากมากเลยครับอัดใหญ่เนี่ยมันเล่น
เอาเอาเอา เขามาเล่นด้วยดูดิ
ใช่ครับมันเล่น
แล้วก็พอมองจากแววตาเขาเนี่ยคือเหมือนเขาก็กลัวเนี่ยเขาต้อนไปแล้วเมียทุกคนก็มองด้วยแววตาน้ำตาจะไหลเลยเนี่ย
กลัว เอ้ย
แล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้น้องๆเขานั่นดีกว่าเราอยู่นานแล้วเดี๋ยวเขาเครียดแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเขาที่ไร่บ๊ายบายควายน้อยโอ้ยิ้มด้วยดูมันยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม